ก็มา
พระส่งเปิดสังฆา
ตาก ไปมัด
จุดธูปบน เขาจะเอาบ้าน
ก็นั่งอยู่
เขาจะเอาบ้าน
จะเอาบ้าน
ถ้าผมถูกรางวัลผม
บนเขาจะเอาบ้าน
กี่ดอก
5 ดอก ไปจุดขอทุกคนเลยก็ได้
พอแล้วทายเจ้าที่สามไทย
เป็นแม่ตะเคียนคำแม่ตะเคียนมีขอเจ้าแม่ตะเคียนคำเจ้าแม่ตะเคียนมี จงจุติเป็นอักขระมนตาและคาถาอักขระมนตาและคาถาที่ลูกได้มาในวันนี้ 973 ขอพระสงฆ์เปิด 97 6393 พระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาพระสงฆ์เป็นแสงสว่าง ให้แก่ลูกแก่หลานนะแม่จ๋า หากออกตัวนี้แล้ว ลูกหลานจะนำผลหมากรากไม้มาถวายพร้อมด้วยเงินน้อยๆมาให้แม่อยู่ ขอพระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาเจ้าแม่ตะเคียนคำ เจ้าแม่ตะเคียนมี เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งสถานที่แห่งนี้พระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาลูกหลานตาดำๆขอยก ขันห้าขึ้นบูชากินให้อิ่มให้เต็มให้ลูก ได้ประสบรางวัลในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้ พุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุตินะผูกโมมัดพุทธรัตถากึ่งยะกึ่งอสังวิสุโลปุสะภุพะ อิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาจิตติวิ ตะเคียนตกมันนะเนี่ย
มันไม่ไฟมันไปแจกเนาะ
เปิดเลยมันเป็นแกล้งแล้วบ่
เปิดได้ปะ
เปิดที่ไหน
นี่
เออ
นี่ไฟฉายนี่
ไฟฉายมาเนี่ย
ใช่หนาจะคล้องไง
ตะเคียนตกมัน
มีน้ำมันด้วยนะ
ให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งใครก็ได้ มาก่อนแล้วบน
ใครบริสุทธิ์มา ผู้ชาย
ก็มันเป็นคำนี้เลย
มีบ่แค่เอ้า
ไอ้บริสุทธิ์
ตัวของบริสุทธิ์ยกมือขึ้น
ผู้ใดบริสุทธิ์ยกมือขึ้น
มาเร็วๆบริสุทธิ์แท้
ขอต้นไม้
บริสุทธิ์แท้มาเลย
คุณแม่เอ้ย
อีหลี
ซื่อเด้อ
ไม่ได้เสีย
เขาขอคนเดียวเนี่ยแปดหรอก
ยังว่าพี่ นี่เขาไปหา สาปุย
หาดอกแท่น
จุดหาดอก ยางมาพี่ยางไปตะพุ่นพี่ยางมาพี่เจ้าออกเบิ่งเอาไทย
ฮะ
เจ้าออกก็ไปก่อน
ที่ละไปยางไป
พี่ชาเอาได้เสิร์ฟเสร็จแล้วก็สิไปเบิร์ดทุกคนก็มาถ่ายคอนวอยเนี่ย
นี่นะครับเลข
เอาข้างใน
นะฮะ นี่นะครับสำหรับตัวเลขนะฮะ
อะไรคือเงี้ยง
เปิดให้เนี่ย
973เนี่ย
แล้วแต่มองเห็นนะครับ
เปิดตัวนั้นน้
แล้วจะมองเห็นเนาะ
โชควาสนาใครไม่มาทำมาไม่เหมือนกันนะครับนะ อย่างเงี้ยชัดมากนะครับท่านผู้ชมครับใครเห็นอย่างเงี้ยผมเห็น3ตัวนะผมเห็น4ของผมเองนะ473 7 4737อันนี้ส่วนตัวของแอดมองเห็นเองนะ เนี่ย นะครับเนี่ย เนาะมันเห็นชัดมากเลยอ่ะ เห็นไหม437ไหม หรือ473ก็ได้ นี่
ของเก็บของ
เนี่ยดูดิ
ที่หนึ่งก็มา
เห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันบังเอิญนะเห็นไหมมันไม่แบบว่าผมมาสะดุดตาตั้งแต่ตอนแรกตรงนี้ ชัดนะ
สามสวยอยู่ ที่37ไหม เห็นเป็น3
ชัด7อยู่มุมนี้มุมหัวสุดใช่4ก็ชัด7ก็ชัด473เนี่ยโคตรชัด เขียนลงเลยอ่ะเขียนลงให้เห็นเลยอ่ะ